ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งรีบเบื่อกันนะครับสำหรับข่าวของ Solid State Battery ที่ถือได้ว่ามีข่าวการพัฒนาต่อเนื่องยาวนานมาตลอดนะครับในพอดแคสต์ของผมเองเนี่ยก็มีการเล่าถึงเทคโนโลยีนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับมีแต่คำพูดว่ามันใกล้เคียงแล้วนะครับใกล้จะสำเร็จแล้วพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่ามันก็ยังไม่ออกมาใช้งานในเชิงพาณิชย์สักทีนะครับคราวนี้มันมีข่าวอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นข่าวจากเว็บไซต์ Financial Times นะครับที่พูดถึงแบตเตอรี่ Solid State และความก้าวหน้าครั้งสำคัญของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่มายกตัวอย่าง Case Study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องราวเดิมๆกันอีกครั้งหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ Solid State ที่เรียกได้ว่ามันเป็นข่าวมาค่อนข้างยาวนานสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีการพาดหัวไปในหลายๆครั้งสื่อหลายๆสื่อก็เล่นไปในหลายๆรอบแล้วเหมือนกันนะครับและตอนนี้ก็มีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นข่าวใหญ่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับที่อยากจะมาเล่าให้ฟังกันว่ามันมีโอกาสแค่ไหนที่จะนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์ย้อนกลับไปในปี 1992 นะครับในตอนนั้นเนี่ยโซนี่บริษัทผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้ปฏิวัติอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบพกพานะครับซึ่งที่ญี่ปุ่นนี่เองนะครับที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องราวของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมานานหลายทศวรรษแล้วนะครับโดยพวกเขาเนี่ยสามารถนำเอางานวิจัยเหล่านี้เนี่ยมาใช้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือกล้องวิดีโอ เครื่องฟังเพลงแบบพกพาอย่าง Walkman นะครับที่กลายเป็นสินค้าปฏิวัติเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้บริโภคนับพันล้านคนซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่แนวหน้าในอุตสาหกรรมนี้นะครับแบรนด์ต่างๆหลายๆแบรนด์เนี่ยได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆนะครับผู้คนเชื่อมั่นในแบรนด์สินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากญี่ปุ่นตัวผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนพันธุ์แท้แบรนด์อย่างโซนี่นะครับผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างของโซนี่เนี่ยก็ซื้อมาตลอดนะครับแม้กระทั่งมือถือที่ดูเหมือนว่าโซนี่จะพ่ายแพ้ไปแล้วเนี่ยก็ผมเองก็ได้มีโอกาสลองในบางรุ่นนะครับในการผลิตในช่วงหลังๆซึ่งแน่นอนนะครับว่าใครที่เป็นแฟนแบรนด์อย่างโซนี่เนี่ยก็ค่อนข้างจะหลงรักนะครับโดยเฉพาะคนที่ทันในยุค 90 เองเนี่ยโหแบรนด์โซนี่เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงนะครับเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆแม้กระทั่งแบรนด์จากเกาหลีเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้เลยนะครับในยุคนั้นแต่ว่าเมื่อมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยสินค้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ากลายเป็นว่าแบรนด์เกาหลีเนี่ยยึดแทบจะหมดแล้วนะครับในตอนนี้แบรนด์ในญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าอย่างที่กล่าวไปนะครับว่างานวิจัยหลายๆอย่างของพวกเขาเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่มาต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันแม้กระทั่งเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเองก็ตามนะครับเพราะว่าอย่างในปัจจุบันนี้เองนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยก็เป็นรากฐานสำคัญนะครับในการยกเครื่องระบบพลังงานและการขนส่งทั่วโลกนะครับเพื่อลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงจากฟอสซิล แม้ว่า มันจะผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแบรนด์อย่าง Tesla ที่ถือว่าแจ้งเกิดมาก่อนใครในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับพวกเขาทำการวิจัยแล้วก็สามารถนำมาใช้จริงนะครับใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนกับรถยนต์ Tesla แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับแบรนด์รถยนต์จากจีนก็เกิดขึ้นมากมายแม้กระทั่งในตลาดในประเทศไทยเองนะครับเราจะเห็นได้ว่าโอ้โหดาหน้าบุกกันมากันหน่ำมากๆแบรนด์รถยนต์ของจีนในตอนนี้ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในไทยเนี่ยก็สูงติดอันดับต้นๆนะครับโดยเฉพาะในแถบอาเซียนเองเนี่ยก็แทบจะไม่เป็นสองรองใครนะครับถ้าเทียบกับยอดขายในตอนนี้แต่อย่างที่หลายๆคนทราบข้อมูลกันนะครับว่าเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเองเนี่ยมันพัฒนามาน้อยมากๆนะครับซึ่งมันคงเป็นขีดจำกัดของเทคโนโลยีนี้แล้วแต่ว่ามันกำลังใช้งานบนอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากๆอย่างอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งดูเหมือนว่าแบรนด์จากญี่ปุ่นเองเนี่ยอาจจะตามไม่ทันในเทคโนโลยีในส่วนนี้ไปแล้วซะด้วยซ้ำนะครับพวกเขาจึงเลือกเดิมพันบริษัทกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่พวกเขาทำการวิจัยเหมือนครั้งที่พวกเขาสามารถวิจัยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับพวกเขามองว่าแบตเตอรี่ที่จะสามารถเปลี่ยนเกมในอุตสาหกรรมรถยนต์ EV นั่นก็คือแบตเตอรี่ Solid State แต่ว่ามันก็เป็นข่าวมานานมากแล้วนะครับมีแต่ข่าวอัปเดตต่อเนื่องมาตลอดนะครับวันนี้มาอัปเดตอีกข้อมูลหนึ่งนะครับเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ Financial Times ที่พูดถึงเรื่องราวของ Solid State อีกครั้งหนึ่งทาง Toyota ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาว่าบริษัทใกล้แล้วนะครับที่จะถึงความก้าวหน้าครั้งสำคัญด้านการผลิตเทคโนโลยี Solid State ที่อาจจะเปลี่ยนเกมรถยนต์ EV นะครับซึ่งหากประสบความสำเร็จเนี่ย Toyota สามารถเริ่มขายรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีความปลอดภัยกว่าสามารถชาร์จได้เร็วยิ่งขึ้นและสามารถขับเคลื่อนได้ถึง 1,200 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับซึ่งสูงเป็นประมาณ 2 เท่าของค่าเฉลี่ยรถยนต์ EV ที่ใช้กันอยู่ที่ขายกันอยู่ในปัจจุบันนะครับในหลากหลายแบรนด์โดย Toyota คาดว่าจะพัฒนาเทคโนโลยีนี้เสร็จในช่วงต้นปี 2027 มันมีมุมมองหลากหลายแง่มุมมากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของรถยนต์ไฟฟ้าในขณะนี้หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าเราควรจะเปลี่ยนทันทีนะครับตอนนี้โอ้โหรถยนต์ไฟฟ้ามันขายดีมากๆแล้วก็ตลาดมันเริ่มบูมขึ้นมีเครื่องชาร์จเต็มไปหมดนะครับแม้กระทั่งในประเทศไทยเองเราจะเห็นได้ว่าแท่นชาร์จจุดชาร์จในการชาร์จกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยก็ว่าได้นะครับมุมมองของคนเหล่านี้ก็จะมองว่าโอ้โหใช้ก่อนประหยัดก่อนมันดีจะตายนะครับทำไมจะไม่ใช้เทคโนโลยีที่โอ้โหสะอาดมากๆแล้วก็ประหยัดมากๆขนาดนี้แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะมองว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยมันยังไม่พร้อมหรือไม่นะครับการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมาดำเนินการกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเหมือนกับอุตสาหกรรมนี้มันยังไม่สมบูรณ์แบบ 100% มันก็มีนักวิเคราะห์ในหลากหลายแง่มุมนะครับผมอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับการทะเลาะกันของทั้งสองกลุ่มเนี่ยเยอะมากๆนะครับมันมีทั้งกลุ่มเห็นด้วยกลุ่มไม่เห็นด้วยกลุ่มมองว่ารอก่อนเดี๋ยวมันจะมีเทคโนโลยีที่ออกมาแล้วแบบโหพลิกหน้ามือเป็นหลังมือพลิกเกมตลาดได้สำเร็จแน่ๆนะครับอย่างแบตเตอรี่ solid state แต่ว่าเราก็รอข่าวนี้มาค่อนข้างนานแล้วเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนนะครับว่าในเชิงทฤษฎีที่พูดออกมานะครับหากประสบความสำเร็จในการผลิตแบตเตอรี่ solid state ซึ่งสามารถลดต้นทุนต่างๆได้แล้วก็มีอายุการใช้งานที่เหมาะสมมีความหนาแน่นของพลังงานที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยใช้ระยะเวลาในการชาร์จน้อยลงนะครับอาจจะใช้เพียงแค่10 นาทีนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เราได้ยินมาค่อนข้างนานแล้วนะครับแน่นอนว่าหากเทคโนโลยีเหล่านี้มันพร้อมเสร็จสมบูรณ์จริงๆเนี่ยมัน disrupt ธุรกิจแน่นอนนะครับหากนำเทคโนโลยีมาใช้ได้สำเร็จเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบอย่างมากมันจะเขย่าอุตสาหกรรมยานยนต์ซึ่งปัจจุบันยอดขาย EV และแบตเตอรี่เนี่ยถูกครอบงำโดยกลุ่มบริษัทอย่าง Tesla และจากประเทศจีนอย่าง BYD ซึ่งมันก็เกิดความกังวลจากโลกตะวันตกเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องการครอบงำเทคโนโลยีอย่างแบตเตอรี่รวมถึงวัตถุดิบต่างๆในการสร้างแบตเตอรี่ขึ้นมาที่จีนถือครองตลาดนี้อยู่นะครับ มันก็มีมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนนะครับที่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นนะครับกับแบตเตอรี่ solid state มันมีความสำคัญพอๆกับการเปลี่ยนแปลงจากโทรศัพท์แบบมีสายและโทรศัพท์บ้านไปเป็นโทรศัพท์มือถือเลยทีเดียวโอ้มันเห็นภาพมากๆนะครับว่าเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหนนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เราแทบจะไม่ใช้โทรศัพท์บ้านกันแล้วนะครับถ้าเปรียบเทียบในมุมนี้นะครับต่อไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออนกันอีกแล้วในอนาคตก็ได้นะครับแล้วก็หันไปใช้ solid state กันทั้งหมดซึ่งแบตเตอรี่ solid state แตกต่างจากเซลล์ลิเธียมไอออนในปัจจุบันตรงที่อิเล็กโทรไลต์เนี่ยจะเป็นของแข็งแทนที่จะเป็นของเหลวนะครับ ทำให้รถยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่ solid state เองเนี่ยจะมีความปลอดภัยกว่ามาก เนื่องจากอิเล็กโทรไลต์ของเหลวเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ได้ง่ายกว่า โดยความก้าวหน้าที่ทาง Toyota ประกาศออกมานะครับ เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาทางเทคนิคในเรื่องความทนทานนะครับ แม้ว่ามันยังไม่มีรายละเอียดเพียงพอนะครับว่าวัสดุประเภทใดจะนำไปสู่การพัฒนาครั้งใหม่ของ Toyota ในครั้งนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบริษัท Toyota ได้ประกาศความร่วมมือกับกลุ่มปิโตรเคมีอิเดมิสุโคซังนะครับเพื่อร่วมกันพัฒนาและผลิตอิเล็กโทรไลต์ซัลไฟด์ซึ่งบริษัทกล่าวว่าจะเป็นกุญแจสำคัญนะครับในการจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ภายใน 5 ปี โดยทางชุนอิชิกิโต้นะครับผู้บริหารระดับสูงของอิเดมิสุเองเนี่ยก็ได้กล่าวในการแถลงข่าวร่วมกับ Toyota ว่าพวกเขามีความมั่นใจนะครับว่าอิเล็กโทรไลต์แข็งที่มีซัลไฟด์เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้ดีที่สุดนะครับสำหรับปัญหาของแบตเตอรี่ เช่นระยะทางในการวิ่งรวมถึงเวลาในการชาร์จ มันมีความท้าทายพื้นฐานอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆนั่นก็คือการสเกลการผลิตให้ได้จำนวนมากๆนะครับเพราะว่ากระบวนการประกอบเนี่ยถือเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดประการหนึ่งนะครับในการสร้าง solid state เอง แต่ว่าทางวิศวกรของ Toyota เนี่ยก็ได้พูดถึงความก้าวหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะครับพวกเขามีความมั่นใจว่าสามารถผลิตได้ในอัตราเดียวกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในปัจจุบัน แต่ก็อย่างว่านะครับข่าวพวกนี้มันก็ออกมาตลอดเวลานะครับเรื่องของแบตเตอรี่ solid state เอง มีข่าวมาปี 2 ปีแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนความคืบหน้าของมันเนี่ยก็ยังไม่เห็นภาพที่มีความชัดเจนมากนักนะครับแม้จะมีการอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับแน่นอนว่าการเปิดตัวแบตเตอรี่ solid state เนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกนะครับเพราะในตอนนี้เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าจีนเองถือว่ามีศักยภาพที่จะครองอุตสาหกรรมนี้ต่อไปนะครับเนื่องจากเป็นผู้นำทั้งด้านเทคโนโลยีแบตเตอรี่รวมถึงเรื่องการผลิตรถยนต์นะครับรถยนต์ EV ของจีนเนี่ยทำราคามาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ต่อสู้กับแบรนด์จากโลกตะวันตกได้ ถือว่าตอนนี้พวกเขาแข็งแกร่งกว่าแล้วด้วยซ้ำนะครับ โดยจีนเองเนี่ยมีกำลังการผลิตแบตเตอรี่ได้สูงถึงประมาณ 75% นะครับจากจำนวนการผลิตทั่วโลกในปีที่แล้วนะครับ CATL นะครับเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 37% เลยทีเดียวนะครับ พวกเขาเป็นบริษัทผลิตแบตเตอรี่ที่ทำกำไรได้มากที่สุด มีข้อได้เปรียบด้านต้นทุนที่ยากที่จะคู่แข่งมาต่อกรนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาที่พวกเขาเนี่ยเห็นเทรนด์นี้มาตั้งนานแล้วนะครับ รวมถึงการได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีน ดูเหมือนว่า Solid State เนี่ยอาจจะเป็นวิธีเดียวนะครับที่จะสามารถก้าวข้ามผ่านประเทศจีนในการแข่งขันเรื่องแบตเตอรี่ได้ แต่ว่า Toyota ก็ไม่ใช่บริษัทแห่งเดียวที่ลงทุนในเทคโนโลยีนี้นะครับ นิสสัน Honda ก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองเช่นเดียวกัน ผู้ผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำ3รายของเกาหลี ไม่ว่าจะเป็น LG Samsung SK ก็ประกาศความตั้งใจที่จะพัฒนาเทคโนโลยี Solid State เช่นเดียวกันนะครับแม้กระทั่งบริษัทสตาร์ทอัพในสหรัฐ QuantumScape และ Solid Power นะครับซึ่งเป็นพันธมิตรที่สำคัญของ Volkswagen และ BMW นะครับก็มีเป้าหมายเชิงพาณิชย์ที่คล้ายคลึงกันนะครับสำหรับเทคโนโลยีของพวกเขาเอง มีผู้บริหารในอุตสาหกรรมจำนวนมากเนี่ยก็มีความเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าเทคโนโลยีที่จะเป็นส่วนประกอบของ Solid State เนี่ยจะค่อยๆถูกหลอมรวมเข้ากับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ในปัจจุบันนะครับและดูเหมือนว่า CATL เองเนี่ยก็กำลังวางแผนที่จะทำเช่นนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แน่นอนนะครับว่าทางฝั่ง Toyota หรือว่าค่ายรถยนต์จากยุโรปเนี่ยจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีนี้ได้เพียงฝ่ายเดียวนะครับ เพราะดูเหมือนว่าจีนก็มีเงินทุน มีทรัพยากรและที่สำคัญพวกเขาก็ขายเทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของพวกเขา แล้วก็พัฒนามันอย่างต่อเนื่องนะครับ มีข่าวออกมาโอ้ชาร์จ 10 นาทีวิ่งได้ 400 กิโลเมตร ซึ่งพวกเขาก็พยายามพัฒนาเทคโนโลยีของพวกเขาอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ แต่แน่นอนว่าสุดท้ายแล้วเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอย่างมากเนี่ยจะช่วยเปิดโลกใหม่ของการขนส่งการเคลื่อนที่ทั่วโลกนะครับไล่มาตั้งแต่ robotaxi ไปจนถึงเรื่องของการบินในระดับภูมิภาค และโดรนประเภทใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นอีกมากมายในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเกมในตอนนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแผนกวิจัยและพัฒนาของบริษัทเหล่านี้นะครับ ทั้งทางฝั่ง Toyota ทางฝั่งรถยนต์จากค่ายยุโรปว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้เร็วอย่างที่พวกเขากล่าวไปหรือไม่ หรือว่ามันเป็นข่าวแค่ PR ออกมานะครับ เพื่อไม่ให้ถูกแย่งส่วนแบ่งการตลาดที่เริ่มกัดกินพวกเขาไปเรื่อยๆนะครับ รถยนต์น้ำมันเนี่ยยอดขายลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเทรนด์รถไฟฟ้ามันมาแรงมากๆนะครับ หากไม่มีอะไรมาเบรกไว้เลยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะถึงคาล่มสลายของบริษัทยานยนต์ในอุตสาหกรรมยุคเก่าได้เลยนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวความคืบหน้าของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Solid State ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ